สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Evil Nun ภาคสองนะคะ เกมผีแม่ชีเนาะที่สอนสมัยแม่ชีตอน สาวๆอ่ะ อืม เข้าไปในเกมกันเลยนะคะ โหมด เอาโหมดมองไม่เห็นไม่รู้ว่ามองไม่เห็นอยู่ตรงไหน กดเลย ก็เสียงนิดหน่อยค่ะ ไม่มีเสียงได้ยินไม่ได้ยินเสียงพูดเนาะ ถ้าใครเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ดูในเรื่องมาก่อนดูในเรื่อง
Sing me to sleep.
ลูกแม่ชีตาย
Soon I'll be dreaming. We will carry on. I will always be your son. Sing you to sleep. Soon you'll be dreaming. We
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยกันนะคะ
will carry on. I will always be your mom.
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ไฟไหม้บ้านแน่เลย แต่ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยกันด้วยนะคะ ปิดประตู ปิดเบาๆไม่ได้ไง ต้องไปจับเด็กมาที่ไหนสักแห่ง เนี่ยรู้เลย
Why am I here? As long as you don't shut up for once, I'm going to let go of my little friends. So be quiet.
ไก่อะไรเนี่ย โอ้โห ไก่ ดูไก่ ไก่
Hi, pretty.
โอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
How did you nap?
ไอ้ตัวนี้มันจิกนี่ ตัวนี้มันต่อย
After these days with me, I'm sure you will regret being a bad student.
เริ่มนั้นยัง เริ่มไปแล้ว สอนเล่นอีกแฮะ กูรู้ก็เลยเป็น แอบเข้าชั้นใต้ดิน นี่โผล่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ โผล่ทางล่าง ตรงเนี้ยสวนผักแน่เลยเนี่ย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเนาะ ล็อก ล็อกอีก จะไปไหนได้อะเนี่ย กลับเข้ารูเดิมไม่มีทางไป ไปทางเดิม ไม่ใช่ มันมองไม่เห็น มันมองเห็นน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ค่อยได้แค่ลองทดสอบเฉยนะ ได้เรื่องอะ ย้อนกลับไปไหน นี่น่ะมันมองไม่เห็นน่ะ มองไม่เห็น อ่ะมองไม่เห็น ข้ามไปเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เออ นี่มองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงๆเหรอ เอ๊ะ เมื่อกี้บอกว่ามันหายไปไหนวะ มันหายไปไหน ก็อยู่ข้างก็อยู่ข้างหลังมึงไง โอ้โห ออกมาไล่ตัวเลย อุ้ย ปิดประตูดับนะฮะ ปิดประตูปุ๊บ โอ้ หน้าตาแต่ละตัว โอ้โห ไก่ดัดแปร โอ้ย หน้าตาแต่ละตัว โอ้โห ตกใจเลยเหี้ย โอ้โห เจอไก่หัวใจจะวาย โอ้ ตกใจตัวนี้นี่แน่ <laughs> ตัวนี้นะร้อนกว่าเขา ล็อกหมดเลย ไปออกทางนอก นี่ไก่ผสมจิ้งเหลนว่ะห่างเหมือนจิ้งเหลนเลย นี่ปิดไฟ ส่วนข้าวโพด อืม น่ากินแฮะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันนะคะ มาอยู่ตรงนี้ โรงเรียนก็ใหญ่นะ เข้าไปอีกทางหนึ่ง เปิดไม่ได้อีกตรงนี้ กระเป๋านักเรียนมันอยู่นี่ได้ไง ตู้ล็อกเกอร์ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยกันด้วยนะคะ ห้องวิทยาศาสตร์แน่เลย ไปหมุนโลกดิ ไม่ใช่เกมอะไรหมุนโลกไปไหน มันต้องผสม มันต้องหาอะไรมาผสม อุ้ย ไอ้ห่าตกใจเลย โอ้โห พามาให้ไม่แสบ นี่เหรอ รูปลูกสาวแม่ชีอ่ะ อืม อ้าว วนมาห้องเดิมใช่ไหมงงเลยทีนี้ ถ้ายินเสียงเพลงขออภัยกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ห้องนี้ทำไมมันมืดจัง ลงทางล่างดีกว่า มุดใต้ท่อเหมือนเดิม กลับไปที่เดิม นี่อะไร สวิตช์หาย อืม อะไรเนี่ย นี่ตู้แอบโหตกใจแกไอ้มีไม้กางเขนด้วย ตอนนี้ยังนับถือพระเยซูอยู่แก้วโอ้ใครลาดไม่ออก ทางนี้ขึ้นไปทางไหน ต้องไปทางนี้ เหมือนโบสถ์เลย แพ็กเส้นมันก็สร้างสวยเหมือนกันนะ ไก่หรือจิ้งเหลนก็ไม่รู้ หาหางมันจิ้งเหลน จบข้างบน จบปิดคลิปข้างบนดีกว่า อ่าคราวนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเนาะ แล้วก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปน้องฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ กด sub ให้เยอะด้วยนะ cast ทุกวันอันนี้ cast ทุกวันเนี่ย แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ cast นะ ก็เนี่ยฝากกดไลค์ด้วย กด sub ให้เยอะด้วย กดติดตามนะคะ จุ๊บ ไปได้ บ๊ายบาย จุ๊บ